การเทศนาว่าการก็พูดไปลอยๆไป ดีนะโยม เจริญพรโยมดีดีนะวันนี้ได้กล้วยหอมมาอาตมาชอบมากทีเดียวกล้วยหอมนี่ไปอย่างนั้นเสียง <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจะว่าไง ต้องประจบประแจงกันไปตามภาษาของกิเลส ถ้าเป็นภาษาของธรรมเขาให้ทานมาไม่ว่าประเภทไหนเป็นของดิบของดีของเขา เขาสละทานมาด้วยความเคารพเลื่อมใสเขาดีแล้ว จำเป็นอะไรจะไปหาชมกล้วยนี่หอมนี่ดีนะโยมดีนะโยมเขาดีมาแล้วแต่น้ำใจของเราของเขานั้นไอเราไม่ดีมันปากเปาะต่างหากนะดีนะโยมดีนะโยม ไม่งั้นกลัวเขาจะไม่เอามาให้สแตกเข้าใจไหม ฟังให้ดี ก็ต้องเจริญพรด้วยละสิเจริญพรด้วย สำหรับทำแล้วไม่มี เชื่อบุญเชื่อกรรมเขาให้ทาน ด้วยศรัทธาของเขาเป็นบุญแต่มวลใจของเขามาแล้ว เราที่จะหากว่าปฏิบัติตัวเป็นบุญญาเขตเราก็เป็นบุญญาเขตของเขาแล้ว รับด้วยความเป็นธรรมเขาให้ให้ด้วยความเป็นธรรม ก็เป็นมงคลทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้อง เจริญพรกล้วยหอมนี่ดีนะโยม โยมปลูกมากไหมที่บ้านโยม สวนโยมกว้างขนาดไหนกล้วยหอมอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะอาตมาไปเที่ยวมาหลายจังหวัดแล้วว่า ประจบประแจงเขาก็บอกว่ามีแล้วมีมากไหมโยมควรจะปลูกมากๆกว่านี้อีกอาตมานี่ชอบเหลือเกินนะโยมไปอีกนะมันเป็นอย่างนั้นนะกิเลสต่อกิเลสมันพันกันไปอย่างนั้นเข้าใจไหม ถ้าเป็นธรรมแล้วเขาปลูกมาจากไหนก็ฟาดลงไปที่จะกินทั้งเปลือกก็ได้ถ้าเก่ง <laughs> ถ้าถ้าเก่งจริงนะไปหาพูดอะไร แต่ฟาดมันทั้งเปลือกก็ได้ถ้าจะเก่งจริงนะแต่มันไม่เก่งมันกินแต่เนื้อ <laughs> แล้วมันหาประจบประแจงนี่คือภาษาของโลกภาษาของกิเลส กิเลสต่อกิเลสมันก็เข้ากันได้สนิทนะ ภาษาของธรรมท่านไม่พูดแหละจะพูดบ้างก็เพียงเล็กน้อยนะ ไม่ได้พูดเอาตั้งหน้าตั้งตาอย่างที่ว่านี่นะ นี่ภาษาของธรรมผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูกควรดุดุ ความดุหรือดุนั้นดุให้ดีไม่ได้ดุให้เสียหาย เหมือนเราฟันไม้นะถากไม้เนี่ยยังทั้งอย่างเมืองร้อยเอ็ดเหล่านี้ต้นไม้มีเยอะเขาปลูกบ้านปลูกเรือนด้วยต้นไม้ต้นเสา ต้นไม้ต้นเสาเขา ตัดมาแล้วเขามาเขาถาก ไม้ท่อนไหน ที่ มันตรงเขาก็ถากเรียบเรียบ ที่มันคดมันงอเขาก็ถากหนักมือ เพื่อให้มัน ตรง เขาก็ถากหนักมือ แต่